ชาวเน็ตขุดต่อค่ะร่ำรวยไม่ไหวคลิปนานาโชว์อาณาจักรหรูสวนผึ้งพูดเองงบบานปลายใช้เงินลงทุนไม่จำกัดซ้ำสอนคนดูอย่าทำอะไรเกินจำเป็นค่ะ ดูท่าเหมือนประเด็นดราม่าครั้งนี้จะไม่จบลงง่ายๆนะคะหลังจากที่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้ออกมาเคลื่อนไหวเดือดกลางไอจีทำเอาสะเทือนกันไปทั่วโดยเฉพาะเพื่อนรักอย่างนานาไรบีนาที่ต้องออกมาปล่อยโฮกลางไลฟ์สารภาพผิดทุกอย่างพร้อมขอโอกาสอีกครั้งจากเพื่อนรักเจนี่ยอมรับว่าตนเองนั้นเข้าตาจนและไม่กล้าบอกความจริงเพราะกลัวจะเสียเพื่อนไปตนเองมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนที่เหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้ายโดยเจ้าตัวก็ให้คำมั่นว่าจะปรับปรุงแก้ไขและไม่นิ่งนอนใจจะกลับมาเป็นคนที่ดีเพราะไม่อยากจะเสียเพื่อนไปแต่ประเด็นเรื่องเงิน400ล้านก็ดูเหมือนจะยังไม่คลี่คลายเนื่องจากยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่านานาจะรับผิดชอบกับการใช้หนี้อย่างไรได้บ้างนอกเหนือจากการขายบ้านหรูราคา69ล้านบาทต่อมาค่ะชาวเน็ตก็เริ่มขุดปมอาณาจักรหรูที่ใช้ทำคอนเสิร์ตของครอบครัวนี้ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากความคิดของเวย์ไทเทเนียมผู้เป็นสามีเนื่องจากชอบการไปแคมปิ้งทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจซื้อที่ดิน4ไร่กลางหุบเขาสวนผึ้งซึ่งแน่นอนว่ามูลค่าน่าจะไม่ธรรมดาค่ะโดยชาวเน็ตก็ได้ย้อนไปดูรายการเคหสถานบานปลายทางช่องวันเพกาวโดยพิธีกรนะคะได้ขอให้นานาเล่าความเป็นมาของการซื้อที่ดินผืนนี้และถามว่างบค่าใช้จ่ายต่างๆหมดไปเท่าไหร่แต่ว่าเจ้าตัวค่ะเลือกที่จะไม่ได้ตอบแต่บอกว่าบานปลายทุกจุดและมีการทะเลาะกับสามีอยู่เป็นประจำกว่าที่โปรเจกต์นี้จะจบลงได้นานาเล่าว่าเวเป็นคนค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะซีเรียสอะไรที่เป็นปูนซีเมนต์ไม่ต้องการเห็นในพื้นที่สนามหญ้าตอนเราก่อสร้างก็ทะเลาะกันแต่สุดท้ายพอแบบทุกอย่างเสร็จเขาก็รู้สึกว่าชอบตอนแรกจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศให้ครอบครัวตัวเองอยู่แต่พอลงรูปไปบนโลกโซเชียลก็เริ่มมีเพื่อนมาถามว่ามันคือที่ไหนจนต้องขยับขยายทำเป็นห้องพักมีห้องน้ำไว้บริการนานาบอกว่าอาณาจักรบนพื้นที่แห่งนี้ถือว่าใช้งบอย่างไม่จำกัดเพราะมีอะไรให้งอกเงยออกมาตลอดเวลาเนื่องจากเวเป็นคนที่ชอบคิดและอยากทำอะไรมากมายแล้วตนเองก็ไม่อยากขัดใจพยายามจะทำให้ได้ทุกอย่างและที่พีคไปกว่านั้นก็คือตอนท้ายของรายการพิธีกรได้ขอให้นานาฝากข้อคิดกับคนที่อยากจะทำบ้านพักตากอากาศแบบนี้ว่าต้องเตรียมตัวหรือระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างซึ่งมีท่อนหนึ่งค่ะที่ทางนานาบอกว่าหากจะทำอะไรอย่าให้มันเกินความจำเป็นเพราะไม่งั้นจะเป็นแบบตนเองเนื่องจากมีแต่รายจ่ายทุกอย่างสามารถงอกเงยไปได้เรื่อยๆไม่รู้จบงบไม่จำกัดจริงๆอยากให้ทุกคนพิจารณาก่อนว่าสิ่งนั้นจำเป็นหรือไม่โดยคำพูดนี้เองค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอดังกล่าวจำนวนมากว่าเผลอๆต้นเหตุของเงินทั้งหมดก็น่าจะมาจากสามีเพราะตามใจสามีมากเกินไปและยิ่งแบบนี้ไม่มีทางที่สามีจะไม่รู้แน่นอนคือต้องรู้ว่าตนเองหาเงินได้เท่าไหร่มีชื่อเสียงประมาณไหนเมื่อเทียบกับสิ่งที่ลงทุนทำหรือเพราะนานาอยากจะมีสามีรวยเท่าเพื่อนๆหรือเปล่าและนี่ค่ะก็คือสิ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยบางคนได้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคอมเมนต์ด้วยว่าพื้นที่บริเวณสวนผึ้งมีราคาแพงมากดาราระดับตัวท็อปๆเขายังไม่ตัดสินใจซื้อแบบนี้เลยที่บอกว่างบไม่จำกัดเพราะไม่ได้ใช้งบของตนเองใช่ไหมใช้งบของเพื่อนแล้วที่สอนคนอื่นไม่ให้ทำอะไรเกินความจำเป็นไม่ได้บอกตัวเองหรอและที่บอกว่าทะเลาะกับสามีทุกครั้งก่อนริเริ่มโครงการหรือธุรกิจต่างๆยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่สามีจะไม่รู้ว่ามีเงินพอทำหรือเปล่าแล้วเผลอตบตาทำเหมือนว่าไม่รู้คนจะได้สงสารเมียขายของต่อได้คนไทยให้อภัยวนลูปตามสูตรเดิมรวมทั้งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากจับตาด้วยว่าหากตอนนี้นานายอมขายบ้านหรู 69 ล้านไปแล้วอนาคตที่ดินสวนผึ้งก็ควรจะต้องขายไปด้วยเพราะมองดูไทม์ไลน์ตอนที่เริ่มก่อสร้างและเปิดตัวให้บริการเป็นช่วงเวลาประมาณ 2 ปีก่อนที่มีปัญหาทางการเงินพอดีตามที่ข่าวออกมาซึ่งหลายคนก็ปักใจเชื่อว่าพื้นที่บนสวนผึ้งจำนวน 4 ไร่จะต้องเป็นหนึ่งในทรัพย์สินที่มาจากเงินหนี้ 400 ล้านบาทที่เจ้าตัวได้มีการหยิบยืมมาลงทุนค่ะส่วนทางด้านเพื่อนรักของนานาอีกหนึ่งคนก็คือดีเจดาด้าได้เปิดใจผ่านไลฟ์สดเช่นกันว่าตัวเองคบกับนานามาเกือบจะ 30 ปีถ้าจะให้ตัดเพื่อนมันก็คงจะพูดยากเราคบกันมานานแล้วตอนนี้ให้อภัยเพื่อนเพราะเพื่อนมาสารภาพว่าได้เอาเงินจำนวนหนึ่งจากตนเองไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่ยังอยากให้เพื่อนได้กลับตัวและแก้ไขเพราะถ้าบีบจนเกินไปมันจะทำให้คนที่เป็นเจ้าหนี้ที่เหลือเดือดร้อนไปอีกไม่ได้เงินคืนยอมรับว่ารู้สึกเจ็บเสียใจแต่ก็เลือกที่จะให้อภัยเพื่อนสำหรับเรื่องนี้ค่ะหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะก็ได้เปิดเผยผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ยอมรับว่าเรื่องนี้มีการยกระดับบางอย่างขึ้นแล้วส่วนสิ่งที่เจนนี่โพสต์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลายคนถามว่าทำไมไม่พูดเรื่องนี้เดี๋ยวรอผมว่ามันมีการยกระดับในบางเรื่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วกันลองติดตามพรุ่งนี้มะรืนนี้น่าจะมีข่าวที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นผมได้มีโอกาสคุยกับฝั่งผู้เสียหายและมีโอกาสคุยกับนานาแล้วได้คุยทั้งสองฝั่งฝั่งนานามีเหตุผลของเขาในมุมนึงฝั่งผู้เสียหายก็มีมุมหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าคำพูดบางคำมันไม่ตรงกันสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้เขาดำเนินการบางเรื่องบางราวก่อนส่วนกรณีคุณเจนี่ที่ลงแบบนี้คงต้องบอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้